สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง Nipattha Prompila นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาขนนกครับผม โอเคครับ อันนี้ผมได้จากไหนรู้ไหมครับ ผมได้จากกล่องเจ้าแซลลี่นะครับ มันแจกมันบางครั้งนะฮะ ไม่ได้แจกทุกครั้งนะครับ บางทีก็เป็นกล่องม่วงนะฮะ บางทีก็เป็นกล่องเหลือง นะครับ กล่องม่วงส่วนใหญ่จะได้ตัวอากาชาสามใบนะครับแต่เรามาสอนกันเลยครับ ว่าวิธีการหาขนนกหาได้จากไหนครับ อันดับแรกครับ โค้ด stage หลักนะครับ คนที่ถึงด่านอันนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ stage หลักให้ถึงด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ แล้วนะฮะ คนที่ใช้ไปแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ การทำภารกิจตรงนี้นะครับ เล่นด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งครั้งจะได้หีบขนนก วิธีที่สองนะครับ ตรงภารกิจ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะ ช่วยเหลือสมาชิกกิลด์สามคนนะฮะ ถ้าเราไม่มีกิลด์เราก็ทำไม่ได้นะครับ พอช่วยเหลือเสร็จแปรรูปคริสตัลนะครับ ผสมอุปกรณ์ ผสม ranger เคลียร์ stage จุติ เล่นโหมด พี วี พี หนึ่งครั้ง เคลียร์ special stage หนึ่งครั้ง เคลียร์ stage หลักหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีที่สามครับ หาได้ที่ ห้องทดลองลับครับ อันนี้ไม่ใช่กระดานหาขนนกนะฮะ กดด้วยคำว่าเพชรครับ ด้านบน อ่า มันจะเป็นกระดานนะครับ อ่า เดี๋ยวรีให้ดูฮะ มันจะเป็นกระดานนะ มันไม่เป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับ เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยฮะ มันก็ไม่ได้ขนนกทุกรอบนะ อ่านี้สิบแปดขนนก สามสิบครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่แหละครับ การหาขนนกสามวิธีของผมนะครับ อ่ะ ผมก็ กำลังปั้นแชมเปญอยู่นะ ตอนนี้ บอสจระเข้เนี่ย ผมคิดด้วยทีมก็ควรปั้นมันนะ ก็จะฝากบอกอะไรนะครับ ว่าวันที่สามสิบนะตอนสองโมงครึ่งนะครับ stage event ก็จะมานะครับ อย่าลืมไปวิ่งกันด้วยนะครับผม และคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ